สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานปลาชะอำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับพี่แจ็ค คณะนักรบด่านเถื่อนเรานะครับ เสร็จภารกิจอยู่ที่ศาลแล้วก็มา ชิวๆนะครับนะบรรยากาศให้ดูกันเล็กปวงนะครับ ไปสังเกตการอะไรอ่ะ <coughs> ไปหาหอยเหรอ เห็นบอกว่าชอบหอยไหมเหรอ
ใช่หอยใหญ่ด้วย
<coughs> หอยใหญ่ ไหนเราอุปกรณ์หาหอย
ยังไม่มี <laughs> ใช้นิ้วไปก่อน
โอ้โห นี่ครับ นู่นจะเป็นชายหาดชะอำนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนรู้กัน นี่ครับ
เนี่ยได้ได้ปลาอะไร
ปลา ปลาเก๋า
วิธีวิธี
อ้าวแล้วพวกพี่ไก่ไม่มาเหรอ
ติดรถอยู่รถขวางทาง
อ้าวพี่แจ๊คเอาเบ็ดมาไหมล่ะ
นี่ไงเรียบร้อยแล้วเห็นปะ
โอ้โหเบ็ดเต็มคันรถเลยเลย <laughs> ดูดิ จะมาอะไรกันแน่เนี่ยมาจะมาศาลหรือมาอะไรกันแน่นะครับโอ้โห <laughs> เออเอาทุกอย่างเลยนะครับ <coughs> นี่ครับลุงโสพล เป็นไงลุง ซิลฟี่กันหน่อยอ่ะมาดู เดี๋ยวให้ดู วิวสวยมากครับทุกนี่มีเรือด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูเรือ
อุ้ยหอยใหญ่เว้ย หอยใหญ่หอยใหญ่ โทษนะโทษนะ
นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับชาวประมง เอ้า มีเครื่องบินด้วยครับอะไรเนี่ย บินชมวิวเหรอ ไปแล้วเป็นยังไงได้หอยหรือยัง
หอยใหญ่มากเลยอ่ะ
ไหนล่ะหอย
เดี๋ยวไม่มียาแกะ
หอยอะไรอ่ะ
เขาเรียกหอยอะไรนะ
<coughs> อ้าวมากันแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ไปได้ไปได้ไปได้พี่เขาไปได้เดี๋ยวโบกให้เขาโบกให้เขา ได้ก็โบกให้เขา
ใช้กุ้งใช้กุ้ง ตกปลาปลาเป๋าตกไปกุ้งปลาหมึกก็ได้
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ พี่พี่
ไปกุ้งปลาหมึกได้อยู่
เอาเลยพี่เอาเลยโอ้โหดูดิ นี่ครับของแท้
เอาเหยื่อปลอมดีกว่า
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีเหยื่ออะไรบ้าง ดูดิ
พี่มาหน้ามาด้วยปะ เอามาด้วยปะ
ฮะ
ผมว่านี่มาลองหน่อย
เอาใครจะหมานอย่าดีตากันนะ
ลงขาย ฮะเอาขายไปลงคนเดียว ลงได้ไงมันบาด
ลงฝั่งนี้ที่เขาตกเบ็ดฝั่งนี้เรา
มันบาดนั่นน่ะ หินมัน มันจะบาด หินเล็กมันจะบาด
ดูดิ พี่แจ็คเขา มีอุปกรณ์เยอะเลย อุ้ยอากาศดีเนาะตรงนี้ จะให้ดูครับทุกคนตรงโน้น นี่จะมี นักตกปลานะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับตรงนี้จะเป็น ปลาหมึกเนาะสองตัว นี่เลย แต่ส่วนมากเขามาตกปลาเก๋าเขาบอกว่าเห็นปลาเก๋า อืม
เบอร์โทรหมอหมอเหรอพี่เบอร์โทรหมอหมอ
ฝนมาแล้วเหรอ ฝนกำลังมาอีก เอาให้ได้เด้อพี่แจ็คเอ้ย นู่นคือชายหาดชะอำนะครับ ไกลมากนะครับอืม
พี่เราจะอะไรที่เหยื่อ ของปัง
ไป
นี่กับเขา
อันนี้เขาเฮ็ดเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังนี่ ยักษ์บ่
นี่ไงเหยื่อปลอมเรา ขอลองหน่อยครับ
เรื่องตกปลาเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก แต่เรื่องตกใจเนี่ย อยู่เป็นประจำ
อันนี้ถ่ายถ่ายนี่หรือถ่ายนี่ผม
<laughs>
ถ่ายนี่นะ พี่นะทำนี่หน่อยดิลองนี่ ลองของปลอมดูไงจะได้ป่ะ
ตกกุ้งเหรอ จัดไป เดะ เอานั้นมาไหม น้ำพริกน้ำพริก
แจ็คคุยกับพี่พี่นายหน่อยดิ
ที่ใดไหน
พี่นายนึกมั่นครับ ไม่มีเขาไปแจ้งความเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
โอ้ยแบตจะหมดแล้วดับแล้วนะ
โอ้แบตจะหมดพี่ตายแล้วคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ลองดับแล้วนะ
เออ
ปลาก็จะตกงานก็จะเข้ามา อื้อหือ มีนักรบด่านเถื่อนเรา โอ้โห โอ้ย เรือประมงครับทุกคนดูดิ ประมงพื้นบ้านนะครับ ให้ดูให้ดูให้ดูนะครับ นี่ต้นมะขามครับ ลูกไม่มี โอ้มะขามนี่เขาทนแดดทนร้อนทนทนฝนเนาะ อืม ดูดิ นู่น พี่เจมอน
สวัสดีครับ
อ้าวได้อะไรไปกับเขาเนี่ย
ขอเก็บภาพซะหน่อย
ขอเก็บภาพ
เป็นที่ระทึก หลังจากเสร็จภารกิจ
เราก็รอดูนะครับว่าจะหมานไหมวันนี้นะครับนี่ เอ้าหนุ่มสารยาไปไหนอ่ะพี่หนุ่มไปไหนอ่ะ
พี่หนุ่มกำลังโทรศัพท์คุยธุระของแกอยู่เดี๋ยวแกตามมา
อืม
เจอแกอยู่ข้างทาง แกบอกให้มาก่อนเลยเหรอ
บรรยากาศอืมให้ทุกคนดู โอ้โหสุดยอดมากครับทุกคนดูดิ สามร้อยแปดสิบองศาเลย ดูคนนะครับตกปลา